สวัสดีครับ ที่วางไข่ ของ แมลง Black Soldier Fly หรือ แมลงวันลายนะครับ มันจะไข่อยู่ตาม ตามซอกนี่แหละครับ นี่ครับ กำลังไข่เลยครับกำลังบินเลย จะซูมให้ดูสักนิดนึง
พลิกดูป่ะ
อ๋อถ้าพลิกดูก็จะมีไข่มาแล้วครับ
เยอะ
น่าจะมีไข่ไข่อยู่ตรงนี้นะครับใช่ไหมใต้เนี่ย
จ้ะ
อ่ามันก็จะวางไข่กัน เห็นไหมครับ วิวิ มันจะมาจับ
ต้องเยอะมาก
เยอะครับกำลังออกเลย ออกมา
เกาะขากองหมดแล้ว
เอาขากล้องแล้วครับนู่นแล้วครับลองแพนกล้องดู โอ้รู้สึกจะจับหน้ากล้องด้วยครับ
กลัวกลัวกลัวไม่เป็นนางเอก
อ๋อฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มีครับวางไว้สองมุมป้อมวางไว้สองมุม
จ้ะ
อันนี้ก็คือตัวที่มันตายแล้วนะครับที่ตกมาข้างล่างในกองกองนี้ ส่วนในตะกร้านี่คือตัวดักแด้นะครับ
จ้ะ
ดักแด้มันบินออกมาจากในนี้แหละ ไม่ทราบว่าอีกกี่วันจะหมดนะ คงอีกนานเลยนะ
จ้ะ
น่าจะเป็นอาทิตย์ เนาะน่าจะเป็นอาทิตย์หรือเกือบสองอาทิตย์แต่ตัวนู้นก็โตพอดีแล้วก็มาสวมกัน
แต่ว่าแต่ว่าบางทีก็ยังไม่ถึงอาทิตย์ก็จะไปดูก่อนว่ามันหมดหรือยัง
อืมแต่ ไม่น่าจะขาดแล้วล่ะ
จ้ะ
น่าจะแบบมีต่อเนื่องอ่ะ
จ้ะ
เพราะมัน ตรงนี้ก็โตมาแล้วนี่ออกมาแล้วนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเกาะ นี่ครับ เกาะเต็มเลยผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วก็วางไข่
ก็ก็กล้องเลย
Black Soldier Fly นี่เกาะเต็มเลยครับแกะเกาะตัวคนขายด้วย
ตัวถ้าใส่ชุดดำโหอย่างชอบเลยอ่ะ
อ๋อมันชอบเกาะสีดำด้วยอืมเกาะเกาะกล้องเต็มไปหมดเลยครับ โอเค
หน้ากล้องเต็มแล้ว
เรา ตัวนี้มันวางไข่นะ
จ้ะ
วางไข่ก็
สักพักก็เจ็บแล้ว
แมงเนี้ยมันจะมีอายุแค่แค่ห้าวันบินอยู่ในเนี้ยแค่ห้าวัน แล้วจับคู่วางไข่ จากนั้นเขาก็จะตายเลย เขาจะตายกอง อยู่อย่างนี้ เนี่ยที่ตกอยู่กับพื้นเนี่ยคือตายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็เอาไข่ไปฟัก ไข่นี้ก็สี่วันสามสี่วันก็ฟักเป็นตัว แล้วก็ให้อาหาร อีกสองอาทิตย์ ก็กลายเป็นตัว ตัวโตอีกตัวหนอนตัวโตอีกแล้วก็เข้าดักแด้ ภายในห้าหกอาทิตย์ห้าอาทิตย์เข้าดักแด้ ก็บิน บินจับคู่วางไข่ก็วนอยู่อย่างนี้ครับมันไวมากฉะนั้นตัวนี้เราก็เอาไปให้ไก่กินได้ตัวที่ที่บินแล้วเนี่ยให้นกนางแอ่นก็ได้ ตัวที่ เป็นตัวหนอนก็เอาไปให้ไก่ได้ หรืออบแห้งให้พวกสัตว์เลี้ยงพวกล้านเพชร sugar glider หนูแฮมสเตอร์พวกนี้ กินได้หมด ก็คือมีคุณมีคุณค่า ทางโภชนาการต่อสัตว์เลี้ยง ก็แนะนำนะครับตามแนวทางพอเพียงสามารถติดตาม YouTube ช่อง โกมีฟาร์มตามแนวทางพอเพียงจะนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับ การประหยัดต้นทุนในการเลี้ยง หรือการประหยัดต้นทุนในการทำฟาร์ม แล้วก็เราสามารถทำฟาร์มเองได้ก็คือมีไก่ มีเนื้อไก่มีไข่ ที่เป็นออร์แกนิกอินทรีย์เราสามารถบริหารจัดการ <coughs> เองได้แล้วก็มีผักที่เราปลูกจาก ขี้หนอนขี้ไส้เดือน แล้วก็มีเห็ดฟางที่เราปลูกจากขี้เลื่อยที่อยู่ในกองของ ขี้หนอนนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมรับฟังจาก ช่องโกมีฟาร์มตามทางพอเพียงนะครับสวัสดีครับ